สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V 2.4el เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ 30,000 บาท ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินเครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Cruise Control นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction มี cool box ด้วยนะคะ เครื่องเสียง Standard AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เบาะพับได้ค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะ สามารถกางออกมาได้เลยนะคันอันนี้ค่ะ โต๊ะปิกนิกค่ะ ด้านหลังกว้างสุดๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครื่องแรงขับดีบอดี้สวยค่ะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ VTEC 2.4 เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะคันหน้าเดิมเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากยินดีให้ข้อมูลนะคะ อยากได้รถสภาพสวยๆโทรมาค่ะ มาทดลองขับดูได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ